และนี่คือวิวที่ได้จากกล้อง Apple Vision Pro นะคะ คือหลายจอแล้วก็ยังเล่นกับหมาได้กินขนมได้นะ จะเห็นว่าสะดวกมาก ตอนนี้ทางฝั่งอเมริกาที่เขา launch ออกมาแล้วนะคะ คนฮิตมาก ทั้งเล่นเกมขับรถอะไรนะคะ ก็เล่น Apple Vision Pro หมด การที่เราจะสวมใส่แว่น Apple Vision Pro ได้เนี่ย เราจะต้องมีค่าสายตาที่ดีเลิศนะคะ ก็คือค่าสายตาสองข้างเนี่ย มันจะต้องห่างกันไม่เกิน 75 ค่ะ เพราะว่าถ้าห่างกันเกิน 75 เนี่ย การมองเห็นระยะลึกนะคะ ที่เรียกว่า 3D เนี่ยนะ มันจะเสียไป ดูสิ ข้ามถนนยังใส่ ก็แนะนำว่าใครที่อยากจะใส่กล้อง Apple Vision Pro นะคะ มาทำเลสิกเตรียมเอาไว้เลยนะคะ โดยแต่ละอันเนี่ยมันจะถูก customize ออกมาให้มันเหมาะกับใบหน้าเรานะคะ เพราะมันต้องแนบกับหน้าดีๆ มันถึงจะแบบมองเห็นชัดนะ ได้แบบ immersive experience ส่วนถ้าใครไม่อยากทำเลสิกเขาก็สามารถสั่งเลนส์ของ ZEISS เพิ่มได้นะคะ แต่จะบอกเลยว่าค่าเลนส์ที่สั่งเนี่ยแพงกว่าทำเลสิกอีกค่ะ ดังนั้นมาทำเลสิกเตรียมรอได้เลยนะคะ คนแก่ก็เล่นนะ